สวัสดีพี่น้องค่ะจะยำหนาหนังมากินข้าว อ๋อสวยเดียวพี่น้อง หิวลงก่อนมาเด้อแซ่บๆ
อ่อนกระดูกหมูอ่อน อ่อนอยู่แล้วล่ะพวก อืม
อ๋อใส่ผักชีมากาดนะพี่น้อง กินในผักหลงเด้อ ฮัดกินผักน้ำแมวแล้วจะเท้าบ้าง
ขายได้เอง
แซ่บบ่
อ่อน
เพิ่นจะไปเฮ็ดขายได้เลยนะ อย่ามาย้องกันเองนะ
เอาขึ้นมันกบแบบนี้
โอ้
อ๋อ อ๋อ หน่อยได้ หน่อย
บ่นอนบ่ โอ้
ผักก็จะมาบักลายเนี่ยเอาโพะลงเหี่ยวๆเนี่ยนิดเดียว
ถือความหอนเนาะ
อืม
อยู่พื้นเนาะ
เอาไปยังเอาไปทาง มาพี่หน่อย อ๋อ เอาน้อยพี่หน่อยจะมาเอาแล้วสั่งหรือซื้ออะไรกันโยนให้เราเหรอ
เออถ้าเรามาเอาเราก็มาซื้อเอง
ไอ้แสไปถึงยังเนาะ
เราบ่ได้ใช้แล้วแบบว่าเออเรา
ไปดูสิลูกเขาสั่ง
ป่า
อายสุดทั้งนู้นตามมาบวก
อืม
โอ้
บอกก็ลูกนั่นกันกินข้าวอยู่ ล้ำร้านนะคือ
ไป
ร้านกินข้าวอาชีพอยู่คือลูกสุด
โล ฮัลโหลไม่ยังหาม แล้วกินข้าวแล้วอันนี้อยู่แล้วอันนั้นอยู่
มาเสกเลย
ถามเพิ่นสิ
เฟซบุ๊กสู้
เป็นหยัง
จะเสียหยังมัน อ๋อ
สั่งอิหยังกันน่ะ
เดี๋ยวสิหาให้แล้วก็ส่งไปเด้อ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นขายเกม สิหาบักจา
<laughs> ไม่เมียละ มันเล่นเก่งแล้วมันจะขาย
อะไรวะ เกมยัง
อายของไอ้ดินเนี่ย
มาบ่เกมยัง
เกมยังเออเมื่อยนะ
ก็บ่ได้ถามมันคือกัน
ลูกไปเรียนเรียนเก่งเนี่ยก็ขาย
ไอ้ดีก็โหคือค้าบ่หยาบ่
มันอย่างแล้วก็มันเก่งแล้วมาเก่งแล้ว
บุญสู้ภาษาใดวะ
มันตัวนี้ยกไปได้ละ
ใส่มันจะอ่านงาน
แบบอ่ะ
เอาไปเอามาผู้ขายอันรูปซะจะเติมมาหลายจะขายจะบ่ได้กำไร
ก็แม่นจ้ะ
อืม
เขามาขายอย่างอยู่
คือว่ามันขาย
จำมาไม่ถูกตอนนี้อีกอ่ะมันตัวเอง ตอนที่หมอได้หลายมันจะผ่านุ่มหมอมั้ง อร่อยจนเติมเนี่ย
เครื่องบ่มีมั้งโอ้ย
รักตอนมากจะมาค่ะ พักเอาไว้พออมเนาะ แล้วตอนมาจะมา
เฮ็ดไปนะเฮ็ด
ขึ้นมาบ่
กินหนังสิ
ต้องอิ่ม พออิ่มกระดูก ไปยาวลูกสาวมัน
นอนอยู่กรีกันจะไปใช้
พอดีน้องประมาณใช่ไหม ได้หรือเปล่า
ได้เลย
ชุดจะนุ่งชุดส่ง
พ่อว่ากระดูกอ่อนนะ
ฮะ
พ่อว่ากระดูกอ่อน
เอา
พอเอามาอีก
เอามันเจอมากวะ
เออ เอาแลนนี้ดับมาเลย
ปิดบาอยู่เขาอันเดียวนะ
พอได้
เจ้าเดี๋ยวโจ๊กเอาปิดบา ตรงพัดลมนะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณในหลายๆค่ะเด้อ